หลังจากที่บอกหย่าสามีที่หักหลังฉันแล้ว ฉันวางแผนให้เขากับคนรัก แตกแยกกัน ตอนนี้หลักฐานที่ฉันมีเนี่ย ก็คือคุณมีชู้หลังจากที่เราแต่งงานกันแล้ว แล้วถ้าได้ขึ้นศาลเนี่ย ฉันก็มีวิธีที่จะทำให้คุณสูญเสียทุกอย่างไป
ที่รัก ใจเย็นก่อนสิ คือ อีนั่นมันอ่อยพี่เองอ่ะ คือพี่ก็ทำผิดในเรื่องที่ผู้ชายเขาผิดกันเฉยๆอ่ะพี่ไม่ได้รักมันเลยนะถ้ามันไม่ท้องเนี่ยพี่ไม่เอามันไว้หรอก
ฉันอ่อยพี่งั้นเหรอ เรารู้จักกันตั้งแต่เด็ก ฉันรู้จักกับพี่ก่อนพี่คบกับอีด้วยซ้ำ แล้วพี่เป็นคนบอกกับฉันเองไม่ใช่เหรอ ว่าที่พี่คบกับอีเนี่ย ก็เพื่อหลอกจะเอาเงินมันมาเลี้ยงฉันอะ ฉันถึงไม่ยอม ยอมอยู่เงียบๆแบบนี้มาหลายปีไงพี่
มาที่นี่ทำไมกลับไปได้ครับ
พี่เป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่เหรอ ขอแค่ฉันคลอดลูกชายให้พี่ได้พี่ก็จะหย่ากับมันแล้วก็ยกทรัพย์สินทุกอย่างให้กับฉันอะ พี่ตอบมา พี่เป็นคนพูดคำพวกนี้ใช่ไหม พี่หลอกฉันเหรอ ฮะ พี่หลอกฉันอยู่เหรอ พี่พูดสิพี่จะเงียบทำไมพี่พูดมาพี่หลอกฉันเหรอใช่ไหม
โถ่เอ้ย แล้วมึงเสือกท้องทำไมวะ ก็อย่างที่กูเคยพูดอะ ผู้หญิงเวลาตกหลุมรักอะมักจะโง่ทุกคนใส่หัวไปได้แล้ว
แกจะไม่มีวันได้เห็นหน้าฉันกับลูก
ในเมื่อพี่เป็นคนทำผิดงั้นก็ช่วยเซ็นใบหย่าให้ฉันด้วย หลักฐานที่พี่มีชู้เนี่ย ฉันมีครบหมดทุกอย่างละ บ้าน ทรัพย์สิน หุ้นส่วน พี่อย่าคิดนะว่าพี่จะได้ไปแม้แต่อย่าง
ที่รัก เห็นแก่ที่เราแต่งงานกันมาหลายปีนะคือไอ้บ้านกับทรัพย์สินน่ะพี่ไม่เอาก็ได้ แต่ว่าบริษัทพี่ก็มีส่วนร่วมนี่ หุ้นส่วนเราแบ่งคนละครึ่งได้ไหม นะ
ก็ได้ค่ะ ตามนั้นก็ได้
<laughs> ผู้หญิงนี่มันโง่จริงๆแกไม่รู้ซะแล้วว่าหุ้นส่วนบริษัทนี่แหละมันล้ำค่าที่สุดแล้ว
ที่รัก อย่าได้ใจไปเลย ฉันส่งคุณขึ้นยอดเขาได้ ฉันก็ผลักคุณลงเหวได้เหมือนกัน
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานบริษัทเราในวันนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่หย่ากันผมได้ถือหุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผมก็เก่งและมีความสามารถมากพอที่จะเพิ่มหุ้นเข้ามาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมคือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทนี้ ต่อไปนี้ผมจะพูดถึงแผนงานในอนาคตของผม
เฮ้ย อะไรเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะ คุณบอสมีชู้เหรอ คุณตั๊กรู้ไหมเนี่ย
ใครส่งคลิปบ้านี่มาวะ ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของบริษัทแล้ว คิดเหรอว่าทำเรื่องแค่นี้มันจะมีประโยชน์อะไรฉันไม่ได้สนใจหรอกเว้ย
อ๋อเหรอคะ แต่ก่อนที่จะหย่ากันเนี่ย ฉันปล่อยบริษัทไปแล้วนะ แล้วไหนอะ หุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะได้หลังจากการหย่า มันอยู่ไหนล่ะคะ
ตั๊ก น้าไปสืบมาแล้วนะตอนเนี้ยบอสมันกำลังหากู้เงินไปทั่วเลย น้าคิดว่า มันกำลังจะกว้านซื้อหุ้นทั้งหมดของบริษัท
ถ้าหย่ากันเนี่ย มันก็จะได้หุ้นส่วนอีกครึ่งหนึ่งของบริษัทไป มันก็จะกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัท นี่มันกะจะเอาบริษัทเป็นของตัวเองเลยหรือไง
เราจะให้มันทำสำเร็จไม่ได้นะมันสารเลวซะขนาดนั้นน่ะ
น้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวหนูจะหาวิธีจัดการมันแน่ หนูต้องขอบคุณน้ามากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์บินจากต่างประเทศเพื่อมาช่วยหนู
ไม่เป็นไรหรอกพี่เก๋อ่ะเขาฝากให้น้ามาช่วยดูแลหลาน ไอ้บอสกำลังจะซื้อหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือไปหมดแล้วนะ
แล้วถ้าหนูปล่อยบริษัทไม่สานต่อล่ะคะ มันก็จะไม่ได้หุ้นอีกครึ่งหนึ่งไป ถูกไหมคะ
ใช่แต่หนูก็จะไม่ได้อะไรเลยนะ
พ่อหนูเขาเคยก่อตั้งมูลนิธิไว้ หนูว่าจะบริจาคให้ที่นั่น แล้วปล่อยให้พวกเขาเนี่ยบริหารบริษัทกัน
เพราะมูลนิธิเนี้ยยังเป็นชื่อของพ่อหนูอยู่ แบบเนี้ย เงินมันก็วนกลับมาหาหนูอยู่ดี มิน่าล่ะหนูถึงได้ไม่กังวลอะไรเลย หนูวางแผนมาอย่างดีนี่เอง
นี่ แกวางแผนไม่หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่เพราะความโลภของคุณเนี่ย แผนของฉันก็คงจะไม่สำเร็จไปขนาดนี้
โถ่
คุณบอส หมดเวลาคืนเงินกู้แล้วนะครับ นี่ถ้าคุณยังไม่คืนเนี่ย ระวังจะถูกแบนบัญชีดำแล้วนะครับ
นี่คุณบอสกู้เงินมาซื้อหุ้นส่วนบริษัทเลยเนี่ย
ผมขอเวลาสองวันได้ไหมครับ
ลูกที่เกิดจากพ่อชั่วๆแบบแก ฉันขอไม่เอาไว้ดีกว่า
วันนี้วันว่าอะไรไหมแม่งเลย นิ้งนิ้งไม่เอาลูกออกได้ไหมขอร้องเลยเก็บไว้ให้พี่นะนิ้งนิ้ง โถ่ย
สองวันที่มึงขอเนี่ย กูรอไม่ไหวว่ะ เอ้ย เอ้ย แม่ ครั้งหน้าถ้ามึงไม่มีมือคืนกูเนี่ย รอบหน้ามึงเจ็บหนักกว่านี้แน่ เฮ้ย
ทรัพย์สินที่พ่อหนูเก็บไว้ให้ จากนี้ไปก็เป็นของหนูทั้งหมดแล้วนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยค่ะ